แล้วนี้ของวิ
น้อยแล้ว
นี่
อันนั้นไม่ด่างอะไรเงี้ย
แล้วเนี่ย
อันนั้นไม่ด่าง
ไม่ด่างสักอัน
นั่นสีเหลืองแล้วเนี่ย
ไหนอันนี้เออ
ด่างอัน ใช่เงี้ย
อ๋อ
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียด คลิปนี้ เอฟ ซี เฮอคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดกระตุ้งกดกระติงและบอกเลยว่าช่องบังเอียดมีหลายคลิปมาก เอฟ ซี เฮอไม่ว่าจะเป็นตะกร้อ Free Fire ว้าว เอาชีวิตรอด โอ้ทุกอย่างเลย เอฟ ซี เฮอบังเอียดลงหมดเลยจะทำไรกันฮือ แล้ววันนี้บังเอียดตามกระแส เอฟ ซี เฮอจะมาบอลนาด่างว่าถ้าบังเอียดได้บอลนาด่างกลับบ้านไปบังเอียดจะรวย เอฟ ซี พอบังเอียดรวยบังเอียดก็แจก เอฟ ซี และ เอฟ ซี เหอฉะนั้นอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดตุ้งกระดิ่งไม่เอียดด้วย ฉะนั้นมาพร้อมแล้วเนี่ยบังเอียดก็เห็นแล้ว เอฟ ซี เหอ ว่า มันด่างไหม เอฟ ซี นี่ปันนี้มันด่างไหมเนี่ย เอฟ ซี มันพลิก ด่างไหมปันนี้ เอฟ ซี ฮังฟิก
มองฟิกว่ามันด่างนะมึงเนี่ย
ของจริงไหมฮังฟิกนี่
มองฟิกว่าของจริงมึงเนี่ย
ถ้าของจริงเราต้องเอาหลบนะ เอฟ ซีเพราะว่าเราจะได้ราคาแพงนี้เห็นแล้วไหมต้นนี้มันไม่ใช่ด่างน้องฟิกเนาะ
เอาหลบเลย ใช่เนี่ย
ฮ่าเห็นแล้วไหม เอฟ ซี มาถึงไม่ทันได้ทำไรได้เลย เอฟ ซีเออ
มึงเนี่ยเอ้ยพบเร็ว
อะไร
ด่าง
นี่
อ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเราไปหา ต่อนะ เอฟ ซี ไม่ใช่หาพึ่งสวยฉะนั้นเมื่อกดไลค์แล้วก็ตามมาเลย เอฟ ซี เออเราจะมาหากัน
หามึงเหยียดหัวขาด
เราจะมาหาบอลนะ เอฟ ซี นะเพราะว่าเห็นก็ว่าบอลนาแถวนี้นะถ้า มันเป็นบอลนาด่างนะเราก็จะพบกับบอลนาด่าง
สวบ
สู้ มาบังพลิกตามมาเลย
เข็มเนี่ย
ไม่ต้องรอ
อ่ะ มีปลากันนะ
แล้ว เดินให้ดีนะตากล้องนะ
บังวิกอีพลัดแล้วพิกไม่ลงนะ
ไม่ย้ายพัดเลย
หาเมียตาโกมันเลย
ใช่เราต้องหา
ใช่อย่างเงี้ย โอ้เรียบร้อยหาเนี่ย
แล้วบังเอียดสงสัยว่าต้นนี้มันจะด่างไหมวิกให้เพื่อนๆช่วยดูหน่อยดิ แบบนี้มันด่างไหมครับทุกคน
เลยเลยเลย
ไม่เป็นไร แบบนี้มันด่างไหมครับทุกคน
อ่ะ ด่างมันโค้งหมัดเลยนะ
ใช่นี่มันถือว่าด่างไหมนะ เอฟ ซี
คือมันด่างนะ
ถ้าคอมเมนต์มาแล้วบอกว่าด่างนะบังเอียดจะมาขุดนะ แต่บังเอียดจะไม่ขุดไปก่อนเพราะบังเอียดจะไม่แน่ใจนะ แต่ว่าในความรู้สึกนะ มันด่างแดดหรือว่ามันด่างจริงนะ เอฟ ซี นะ อันนี้บังเอียดก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเราก็พ้นมันไปก่อน เดี๋ยวเราไปหาต้นต่อไปกันเพราะว่าขุมทรัพย์มันมักจะอยู่ข้างทางตอนนี้มันอยู่ข้างทางนะไม่ได้เข้าในป่าลึกนะ เอฟ ซี นะ
ล่วงดูได้เลยหนู
ของดีมันจะอยู่ข้างทางใช่ไหมวิก
ใช่เลยมั้ย
ไอ้เลยบังเอียดทำมืออยู่มั่ว
หน้าตกนะมันเนี่ย
อืมหน้าพัดจริงเลย
พลัดสักที
อย่าพลัดเลย เอฟ ซี เดี๋ยวมันหาก่อน เพราะว่าเราต้องการหาบอลนานะเราต้องตาดีมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า มันจะกลมกลืนมากแล้วก็มันจะเด่นอยู่คือยังไงวะเด่นกับกลมกลืนฮะบังวี บังวี เนี่ยอะไร บังวี ดังอะไรวันนี้
มันไม่ด่างไอ้ดิน
อ๋อดินเหรอแล้วนี่อ่ะ
ดินมาเนี่ย
นี่
ไม่ใช่ดินเลย
ไม่ใช่ดังเหรอ อันนี้
ไม่ด่างไงแล้วไม่ด่าง
อ๋อ อ่า แล้วนี่ยังวิ
น้อยแล้ว
นี่
อันนั้นไม่ด่างมาเนี่ย
แล้วเนี่ย
อันนั้นไม่ด่าง
ไม่ดังสักอัน
นั่นสีเหลืองแล้วเนี่ย
ไหนอันนี้เหรอ
ด่างอัน ใช่เนี่ย
อ๋อ ไม่ใช่จริงๆเดี๋ยวเราไปทางนู้นดู ไป
นะ
ตากล้อง ถ่ายดีๆนะ มาตากล้องมา คือตากล้องเรานี่ผ่านเลย
แบบนี้พี่
ถ้าเราไม่พาตากล้องนี่คือจบไหม
ขวบมาเนี่ย
ปวดเลยเลย คือเรามาหาบอลเราต้องเข้าป่าบอลนะสินะ ถ้าเราไม่เข้าป่าบอลเราก็ไม่พับบอล
อืมมาเงียดอืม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 
ฮ่าบังฟิกนี่ดังไหม
โหล้มเลยมาเงียดด่างไหมล่ะ
นี่เขาเรียกว่าดังไหมนี่บังฟิกนี่
ด่างไหมอ่ะเงียดเอาล้มเลยว่ะ ด่างไหมอ่ะ
เอฟ ซี นี่มันคืออะไรนี่พันนี้ เอฟ ซี คือเราต้องดูให้หมดนะ
คือฮะ
อะไร พันไหน คือเราต้องดูให้หมดทุกใบใช่ไหมฟิก
ใช่ไหม หาเนี่ยมาเงียด
อะไร ไม่ใช่ โอ้โหมันเป็นยังมึงฟิกเออ เราควรไปต่อหรือว่ายังไงดี
ถอยหลังรอบ
ไปทางดอกก้อนนกเองทางนี้
หาน้ำน้ำ
ใช่ใช่
เอาเงียด
มือกล้องเราโดนน้ำแล้ว ฮ่าของฟิกแล้วอันนี้
เอาเงียด
นี่
ด่างพลือพนันมาเงียด
ไม่ด่างไง
ไม่ด่าง
ไม่มีนะ มา มึงฟิกถ่ายดูคนด้วย เดี๋ยวเมย์จะเข้าไปตรงนั้นก่อนนะมึงฟิกนะ
โอเคอย่าพี่ใจเย็นตรงนี้นะ
โอเค มึงจะหาเลยนะ เผื่อพบสักต้น
เอาหลบปลาบางเอียดปลากัดยักษ์
นอน
ไม่มีแล้วสุดแล้ว
พี่
ฮะ
ผมจะเจอแล้วเดินมาได้ไหม
เวียนมันไม่ได้
มาเร็ว
ไปไม่ได้น้ำลึก
นี่ตรงนี้เดียวนี่มึงฟิกก็เดินเข้ามาทางนี้นี่เอา เอาเดี๋ยวเข้ามา เดินมาเลย เอออันนั้นมันคือสุดยอดมา เนี่ยเจอเลยแล้วของดีแล้วมา โตมาแล้วไม่แต่เที่ยวเลยมึงพี่กันแล้วไหม อืม เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
อะไร
ไม่ใช่
อุตส่าห์ดูข้ามมันตั้งไกล พี่บอกว่าไม่ใช่เลย
เรียกมันเหยียดไล่มันใช่เออ เนี่ยนี่มันด่างพลื้อ เอฟ ซี
ไม่รู้เลย เด็กก็ หาเลยเลยเราต้องหาดูดีๆ
ไม่มี
ถ้าหาไม่ดีเราก็ไม่พบใช่ไหมคุณ
สวบบังเอียด
รวบ
เนี่ยบังเอียด
อะไรของปลอม ตอนนี้
บนเหี่ยว
อะไรพี่ไปเป็นทางมาเลย มันคิดว่าอะไร
เอาเรียกว่าปลากั้ง
ช้อน
กลั้ง บางเหยียดบางเรียกว่าบางเหยียดพบแหล่งใหม่แล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่เนี่ยตรงนี้
ช้อนประกาศเลย
ใช่เงียด
ไม่ใช่เดี๋ยวมาบอน
ไม่คิดหน้าดู
อืม มันคิดปลามัง
ฮ่าเนี่ยไอ้เรื่องอะไรนี่มัน
ปลามังเหยียดมาบอนแล้วมาประกาศ
หล่อเส้น สีเลมันดังไหม
เห็นนะ โอ้บางพริกต้นนี้สวยมากเลยนะบางพริกนะ
เอาต่อย
นี่ เอฟ ซี มันเงียบได้เกี่ยวกลุ่มทับเร็ว อืม
บังเอียด
พริก
บังเอียด
นี่ พริกถ่ายถ่าย
น้อยอะ
ไปยืนอยู่ตรงนั้นถ่ายมาเร็ว นี่พริก
มันไม่ด่างเลยนะ
มันคือบอลอะไรนี่ เอฟ ซี ใครรู้ในคอมเมนต์กันมาเลยกันนี่เนี่ยเป็นดอกสีเหลืองนี่ หรือว่าอ้อ แล้วปันนี้ด่างไหมนี่
พันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าด่างเนี่ย
ด่างเลยอ่ะ
ก็คือด่างไง
โอเคกันนั้นก็พี่คิดว่าเนาะ
ครับ
เรารับไปเอาตัวนู้นไป
โอเคบางเงี้ย
มาตามมาละก็ปิดก็ปิดนะพี่
ไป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 
ตามไปเอาตัวนู้น เอฟ ซี ได้ว่าไป
ไอ้รวย
โอ้ย
รวย
น่าก็ต้องไม่ได้พูดพูด
รวบเลย
แต่มาตรงนี้
ใช่บางเงี้ย
เราต้องไปเอาตอนนั้น
จะได้บางเงี้ย
ไม้สีมา เรากลับไปเอาต้นราคาแพงกัน วิกมาได้ใช่ไหม
ได้บางเงี้ย
โอเคสวย สู้แบบ อือพี่เออดูว่าบางอย่างอย่าเอาเลย
ใช่อะ
แล้วมันด่างทั้งสวนเลยพี่เออ
โหลเนี่ยมึงเอียดดังนี่นี่
มันด่างทั้งสวนอ้าวมึงพลิกมานี่ ตามมามึงเห็นแล้วเมื่อกี้ ทางเข้า ตามมาไอ้พี่ มึงเห็นแล้วนะทางเข้าเมื่อกี้นะพี่นะ อ่า ของจริงเลยใช่ไหมพี่
เฮ้ย
บางพี่บอกว่าไม่จริง
เฮ้ยอะไรอ่ะ ลม
มาเร็วบอกพี่
เดี๋ยวฟิกลมด้วยล่ะ เฮ้ยบังเอียด
โอ้ยบังเอียดเฮ้ยบังดีเอ้ยต้นไม้ด่างบังดีอืม เอฟ ซี เออเราได้แล้ว เอฟ ซี เอออันนี้คือด่างของจริงขอเลยมึงพี่นะ
โอ้โหมึงเอียดดังจริงอ่ะ
โอ้เร็วฮือ
ลูกเล่ติดอันนี้มากัน
โอเค
ไม่เดี๋ยวต้องไปให้บังหมัดเลยเลย
โอเค
เอาเรียบร้อย
เราเอาเฉพาะตอนที่มันด่างไปนะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเราจะเอาไปควักบังหมาดเพราะเราได้ของด่างแล้วไป เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ้าชอบกดไลค์กดแชร์อย่าลืม subscribe และพบบังเอียดได้ใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ